สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เรามาดูพลังงานความรักเป็นอย่างไร ความรักอยากบอกอะไรคุณในวันนี้ ความรักบอกว่าความอดทน ความชื่นชม มุมมองอื่นๆ เพราะความสัมพันธ์ได้ถึงความรักในตัว ของทุกคน ความอดทน พูดถึงความให้คุณอดทน ความรักต้องอดทน ความรักที่มีความรักในตัวคุณที่อยู่ในตัวคุณ คนอื่นๆ ชื่นชมในความอดทน ลำดับความสำคัญ ให้คุณเข้าใจถึงความสำคัญ ความสำคัญยิ่งของการแสดงความรักในทุกสถานการณ์ ความสำคัญของความรัก ลำดับเหตุการณ์ของความรัก แล้วก็ด้วยความอดทน อย่างไรอีก ความเป็นมิตร ความเป็นมิตร ความสัมพันธ์เป็นความรักได้ เป็นกันเอง เป็นมิตร นำสิ่งดีๆ มองมุมมองที่ดีๆ เหมือนจะบอกให้คิดดี พูดดี ทำดี เป็นมิตรกับทุกคน ความรัก ความเข้าใจ คุณก็มีความสุข ความอดทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้อดทน ให้ความสำคัญ ลำดับความสำคัญของเหตุการณ์ เหมือนทุกอย่างก็มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย เราก็บอกถึงความเป็นมิตร อย่างไรอีก ความรู้ภายใน ความรู้สึกภายในใจคุณ คิดคุณเข้าใจที่อยู่ข้างในคุณด้วยความอดทน ความเข้าใจ ความรักที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสา ที่สดใสสวยงามด้วยความเป็นมิตร เหมือนเป็นมิตร ความรักที่สดใสสวยงาม ให้ความสำคัญ ก็ย้ำซ้ำคล้ายๆเดิม การเสริมอำนาจ ทำให้คุณมีพลังอำนาจ ความรักความเข้าใจเนี่ยความเป็นมิตรคู่กับไพ่ของความเป็นมิตรความเสริมอำนาจมีพลังอำนาจของความรัก มีเสน่ห์ ความรักที่ดีที่สดใสคุณมีอำนาจในความรัก ความสำเร็จสมหวัง คิดหวังสมปรารถนาด้วยความเป็นมิตรเป็นพลังอำนาจที่มีอยู่ในตัวคุณความรัก คิดดีทำสิ่งดีๆให้คนรอบข้างอันนี้จะมองกว้างๆเรื่องความรัก ของ เพื่อน แฟนทุกอย่างครอบครัวในครอบครัว ด้วยความสดใสรักที่บริสุทธิ์สดใส ใต้สำรับมุมมองในเชิงบวกชีวิตคุณก็ไปในทางที่ดี ทุกอย่างเป็นบวก นำสิ่งดีๆคิดดีพูดดีทำดีสำเร็จมีความสุข เพราะเนี่ย การเสริมอำนาจในตัวคุณ ทำให้คุณมีความสุขในทุกด้านมีพลังอำนาจ แล้วเขาคนที่คุณนึกถึงเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณ ที่เขาไม่บอกคุณ ที่เขาไม่บอกคุณนะเขาอยากบอกคุณหรือเขาจะบอกคุณแต่ยังไม่บอกคุณนะเรามาดูความคิดความรู้สึกของเขา ที่เขาอยากพูดอยากบอกคุณ บอกว่าตัวเขา เอาชนะ เขาจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ การเอาชนะ รักลวง ดูเขาวิตกกังวลกลัวความผิดหวังความหลอกลวงความไม่เข้าใจกัน ยังหาคำตอบยังมีคำถามมากมาย ในความรักนี้ยังดูวิตกกังวลแต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคปัญหา คิดอย่างไร ผลประโยชน์บังตา เขากลัวความหลอกลวง ว่าเห็นแต่ผลประโยชน์หรืออย่างไรอีกดูเขา ของขวัญ ไม่ว่าจะเกิดอะไรอะหรือเขายังไม่มั่นใจรักนี้หลอกลวงรักที่ยังไม่สมหวังยังไม่เข้าใจคุณคุณไม่เข้าใจเขาแต่คุณคือของขวัญที่ดี ที่เขารัก แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคเอาชนะใจคุณ วนกลับมา เพราะหัวใจเขาไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอดกลับมาแล้วเขาต้องการให้คุณกลับมาหาเขามีแต่เขาแล้วมีกันและกันดวงชะตาที่ผูกพันกันอยู่เป็นคู่กัน เป็นคู่กันได้ มาเอาชนะอุปสรรค เขารักคุณอะ คุณคือของขวัญนะในตอนนี้ ที่ดีที่มีค่า คือความหวังสมหวังสมปรารถนามีความสุขมีคุณ คุณเป็นของขวัญที่ดี เขาอยากบอกคุณด้วยความรู้สึกของเขา เขายังวิตกกังวลกับอุปสรรคความคิด และนี่เขาก็คิด ฉันรู้ว่าฉันล้ำเส้นกับคุณ เขารู้ว่าเขาทำอะไรลงไปในตอนนี้ ฉันหวังว่าฉันจะคืนคำพูดของฉันได้ เมื่อเกิดอุปสรรคปัญหาหรือเขาเคยพูดเคยทำร้าย เคยพูดที่ไม่ดี เขาว่าเขาจะคืนคำพูดได้ ฉันเล่นคิด เขาคิดถึงบทสนทนาของคุณกับเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำพูดของคุณ คุณกับเขาที่พูดคุยกัน เขาคิดถึงบทสนทนาระหว่างคุณกับเขา คิดแล้วคิดอีก คิดซ้ำๆ แล้วเขาก็ทำตัวให้ไม่ว่าง ฉันต้องการคุณ เขารักคุณ ต้องการอยู่ใกล้คุณ ชีวิตให้มีคุณมาอยู่ด้วย เขาค้นหาความจริง ทำให้เขาเข้าใจ บทขยี้หัวใจเขา เขาเข้าใจเมื่อรู้ความจริงของความรัก ว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณ แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณให้คุณรู้ ตัวเขา เขาต้องการแสงสว่าง ความเข้าใจ ความสว่าง อย่างไร ฉันมีความปรารถนา ปรารถนาคุณมาก เขาปรารถนา เขารักคุณ ปรารถนาคุณ คุณคือแสงสว่าง ต้องการแสงสว่างจากคุณ ฉันอยากเริ่มต้นครอบครัวกับคุณ สร้างครอบครัวกับคุณ เขาคิดเขาหวังเขาฝันปรารถนา สร้างครอบครัวกับคุณ แล้วเป็นอย่างไรสรุป ฉันพร้อมจะประนีประนอม พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พร้อมที่จะพูดคุย คุณคือแสงสว่าง เขาต้องการแสงสว่างของชีวิตของคุณ ชีวิตของฉันเริ่มต้นเมื่อได้พบเจอกับคุณ คุณคือแสงสว่างของเขา แล้วเขา ข้อความของเขา เขามีอะไรอยากบอกคุณ อยากพูดอยากบอกคุณ คิดอย่างไรกับคุณ ความคิด ความ รู้สึกถึงคุณ มันเจ็บมาก อันนี้เขาพูดถึงความเจ็บ ความร้อนระอุระหว่างเรานั้นรุนแรง เขาคิดถึงเขารักคุณแบบร้อนระอุ คิด18บวก เขารักคุณต้องการคุณ ฉันถูกคุณทำร้าย แล้วเขาได้รับบาดเจ็บ เขาว่าคุณทำร้ายเขา ทำให้เขารักคุณ เขาเจ็บเพราะคุณ ในตอนนี้ใต้สำรับบอกว่า ความหลงไหล นั้นมาก เขาหลงไหลคุณมาก แล้วก็มากเกินไป เขาก็รู้ เขารักคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณอีก อยากบอกอะไรคุณ คิดอย่างไรกับคุณ ฉันหวังว่าจะมีอนาคตร่วมกับคุณ จะสร้างครอบครัว สร้างอนาคต เขาหวัง จะ มีคุณในอนาคตน่ะ สร้างครอบครัว สร้างอนาคตไปด้วยกัน แล้วคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ ฉันรู้ว่า เราเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ ทางความรู้สึก รักมาจากความรู้สึกข้างในในใจ การเชื่อมต่อ กรรม เคลื่อนตัวออก เหมือนคุณกับเขาเชื่อมต่อกัน ทางความรู้สึก อันนี้ก็ย้ำซ้ำ นี่ก็มาจากความรู้สึก ผูกพันอะ ผูกพันกับคุณ ได้โปรดอย่าเกลียดฉัน ที่หลอกคุณ คุณไม่สมควรได้รับมัน อันนี้เขาพูดถึงความผิดของเขา เขาบอกว่าได้โปรดอย่าเกลียด อย่าโกรธ ที่เขาทำไม่ดีกับคุณ หรือหลอกคุณ หรือพูดไม่ดี ทำไม่ดี เพราะคุณไม่สมควรได้รับสิ่งไม่ดีจากเขา ฉันไม่เคยรักใครแบบที่รักคุณ อีก3ใบ อย่างไรอีก ฉันคิดถึงบทสนทนา และเสียงของคุณ คิดถึงคำพูดของคุณ ที่คุยกับเขา เสียงของคุณ เขาคิดถึง ฉันเห็นแก่ตัว และยังไม่เป็นผู้ใหญ่ กรุณายกโทษให้เขาด้วย เขาพูดถึงนี้ซ้ำเหมือนเดิม เหมือนเมื่อเขาพูดถึง ได้โปรดอย่าเกลียดฉันน่ะ อันนี้เขาบอกว่าเขาเห็นแก่ตัว แล้วเขาที่เขาไม่เป็นผู้ใหญ่เขายังรู้เท่าไม่ถึงการที่เขาทำผิดไปทำไม่ดี กรุณายกโทษให้เขาด้วย แล้วก็อย่าเกลียดเขา อีกใบ บอกว่าอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ คิดถึงคุณ ฉันจำได้ว่าเราเคยหัวเราะและพูดคุยกัน หัวเราะมีความสุขเกี่ยวกับทุกสิ่ง เขาคิดถึงคุณ คิดถึงเสียงของคุณ คิดถึงคำพูดที่พูดคุยกับคุณ คิดถึงทุกๆเรื่องที่อยู่ร่วมกับคุณ เกี่ยวกับคุณกับเขา เขาคิดถึง แต่สำหรับว่าอย่างไร ฉันยังคงรักคุณอยู่ และไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ เขาบอกว่าฉันยังรักคุณ รักคุณและคิดถึงคุณ เขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ แล้วเขาจะทำอย่างไร จะทำอย่างไรต่อไป ความรักนี้คิดอย่างไร จะทำอย่างไร อยากบอกอะไรคุณ คิดอย่างไรกับคุณ บทเรียนที่ฉันเรียนรู้จากเราระหว่างคุณกับเขา เขาไม่มีวันลืม ผูกพันทางความรู้สึกทางจิตวิญญาณ เขาไม่ลืมคุณ หัวใจเขามีแต่คุณ บุคคลที่สามมีเรื่องอื่นหรือคนอื่นเรื่องอื่นๆมาขัดขวาง ระหว่างคุณกับเขา เรื่องอื่นๆ แต่เขาไม่ลืมคุณ มีปัญหามาขัดขวาง คุณเป็นคนที่ดีกว่าฉัน คุณดีกว่าเขา เคมี ฉันไม่เคยรู้สึกถึงความรุนแรงขนาดนี้มาก่อน นึกถึงคิดถึงเคมีความรู้สึกผูกพันกับคุณ คิดถึงคุณรักคุณ อย่างไร ละเลย ฉันไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ แต่เขาก็ไม่ลืมคุณ เขาเข้าใจคุณ ความเข้าใจ เข้าใจคุณในทุกๆด้าน แล้วมีเรื่องอื่น สิ่งอื่นมาขัดขวาง แต่เขาเข้าใจ ความรู้สึกของคุณ เข้าใจชีวิต เข้าใจคุณทุกด้าน หนี เขาว่าหนี เมื่อสิ่งต่างๆยากลำบาก เขาหนีอุปสรรคปัญหา เขาพูดถึงว่าแล้วคุณดีกว่าเขาแล้วเขาพูดถึงความผิดที่เขาทำกับคุณอะ รู้สึกถึงความผิด ฉันทำให้เรื่องดีๆในชีวิตของฉันยุ่งเหยิง ในบางครั้งอะเขาว่าตัวเขาเองเป็นคนผิดทำผิดให้ทุกอย่างยุ่งเหยิง การ รวมตัวใหม่เราจะกลับมาหากันเสมอ เขาบอกว่าคุณกับเขาอะยังมีกันและกันเสมอ จะกลับมาหากันเป็นคู่กัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น